การประชุมรัฐสภาวันนี้ดุเดือดนะคะ แน่นอนมีการโหวตนายกกันในช่วงบ่าย แต่ช่วงเช้ามีการอภิปรายกันก่อน เกิดการปะทะระหว่างสสพรรคก้าวไกล แล้วก็ท่านประธานรัฐสภา นายวันมูฮัมหมัดนอมะทาค่ะ โดยหลังจากที่ท่านอาจารย์วันนอร์ไม่รับญัตติที่คุณรังสิมันต์โรมเสนอให้ทบทวนมติซ้ำนะคะ วินิจฉัยออกมาแบบนี้ก็ทำให้สสพรรคก้าวไกลหลายคนไม่เห็นด้วยลุกขึ้นอภิปรายกันหลายคน ใช้เวลากันหลายนาที หนึ่งในนั้นค่ะคือสสพรรคก้าวไกลคุณธีรชัยพันธุมาศนะคะ ได้ใช้ข้อความประโยคประมาณว่า ประธานสภาไม่กล้าใช้อำนาจ และรู้เห็นเป็นใจกับเสียงข้างมากหรือไม่ ทำเอาท่านอาจารย์วันนอร์เดือดขึ้นมาเลยนะคะ หลายคนไม่เคยเห็นภาพท่านอาจารย์วันนอร์ดุขนาดนี้มาก่อน สั่งให้ถอนคำพูดดูหน่อยค่ะ
ถ้าไม่ถอนประเด็นนี้ผมถือว่าผมเสียหาย คนข้างนอกก็มองว่าประธานรู้เห็นเป็นใจ ถ้าไม่นั่นผมไม่ให้พูด นั่งลงครับ